สบายดีทุกคนวันนี้ก็มาพบมาพ้อคือเก่าเนาะกับสองประธานไกสอนพบกันเป็นประจำทุกวันเนาะจันทร์ถึงศุกร์เวลาสี่โมงถึงห้าโมงนั่นเองเนาะเฮาก็สิมาอัปเดตอัตราแลกเปลี่ยนเงินมื้อนี้ขึ้นหรือลงเนาะสำหรับอ่าเงินบาทแลกเงินกีบนั่นเองเนาะก็คือหลายคอมเมนต์เนาะที่มาอ่าคอมเมนต์เนาะว่าอ่ากะเรทเงินนี่ถือว่าเฮาตั้งมั่วซั่วนี่ถือว่าอ่าหลายคนคอมเมนต์มาเนาะอันนี้เฮาจะมาอธิบายให้ฟังเนาะเออบางคนก็บอกว่าเงินบาทลงได้ยังไงเอออันนี้ผมจะมาพูดภาษาไทยให้ฟังนะทุกคนอ่าบางทีเนาะมีอ่าพี่น้องฝั่งไทยอ่ามาคอมเมนต์เนาะหลายคอมเมนต์เหมือนกันวันนี้ผมจะมาอธิบายผมไม่ได้มาตอบโต้นะอืมฟังให้ดีนะอ่าผมเปรียบเทียบว่าอ่า หนึ่งพัน บาทไปแลกเงินกีบจะได้เท่านี้ทุกคนเข้าใจไหมเอออันนี้ผมไม่ได้เปรียบเทียบว่าเฮ้ยเงินบาทลงแล้วไปแลกเงินไปแลกเงินดอลลาร์หรือว่าเงินดอลลาร์ไปแลกเงินบาทได้เท่านี้ผมไม่ได้ไปผมไม่ได้เปรียบเทียบกับว่าอ่าเงินดอลลาร์ไปแลกเงินบาทนะทุกคนนะเออทุกคนฟังให้ดีนะเออผมเปรียบเทียบว่าอ่า หนึ่งพัน บาทไปแลกเงินกีบจะได้เท่านี้เออทุกคนทุกคนทุกคนเข้าใจนะผมคิดว่าทุกคนฟังฟังภาษาลาวไม่รู้เรื่องเนาะผมก็มาพูดภาษาไทยให้ฟังให้เข้าใจเนาะสำหรับอ่าทุกคอมเมนต์ที่ได้คอมเมนต์มาเออเนาะอ่ะโอเคเนาะมื้อนี้เฮาก็สิมาอัปเดตอัตราแลกเปลี่ยนเงินมื้อนี้เนาะประจำวันศุกร์แล้วเนาะมื้อนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์นั่นเองเนาะมื้อนี้อัตราแลกเปลี่ยนเงินอยู่ที่อ่าหกร้อยห้าสิบจุดแปดสิบเจ็ดกีบต่อหนึ่งบาทนั่นเองเนาะอ่าราคาขายออกอยู่ที่หกร้อยหกสิบสามจุดแปดสิบเจ็ดกีบต่อหนึ่งบาทนั่นเองเนาะมื้อนี้ก็บวกขึ้นมาอยู่ หนึ่งจุดเก้าสิบห้า นั่นเองเนาะถือว่าอ่าบวกขึ้นมาหลายอยู่มื้อนี้เนาะสำหรับเงินดอลลาร์เนาะมื้อนี้รับซื้ออยู่ สามสิบเอ็ดพันแปดร้อยห้าสิบหก กีบต่อหนึ่งดอลลาร์นั่นเองเนาะอ่าราคาขายออกอยู่ที่ สามสิบเอ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า กีบต่อหนึ่งดอลลาร์นั่นเองเนาะมื้อนี้ก็บวกขึ้นมาแปดนั่นเองเนาะสำหรับเงินดอลลาร์เนาะถ้าแลกเป็นเงินไทยเนาะอ่าหนึ่งดอลลาร์สิได้อยู่ประมาณสามสิบสามบาทสามสิบสองสตางค์นั่นเองเนาะอันนี้ก็คืออ่าเงินดอลลาร์แลกเป็นเงินบาทเนาะอ่าสำหรับเงินยูโรเนาะมื้อนี้รับซื้ออยู่ สามสิบสามพันเก้าร้อยสิบเอ็ด กีบต่อหนึ่งยูโรนั่นเองเนาะราคาขายออกอยู่ที่ สามสิบสี่พันห้า สามสิบสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด กีบต่อหนึ่งยูโรนั่นเองเนาะมื้อนี้ก็ติดลบอยู่สามสำหรับเงินยูโรเนาะไปแลกเป็นเงินบาทเนาะหนึ่งยูโรสิได้อยู่ประมาณสามสิบหกบาทสี่สิบเจ็ดสตางค์นั่นเองเนาะก็สำหรับเงินหยวนเนาะมื้อนี้รับซื้ออยู่ สามพันแปดสิบสอง กีบต่อหนึ่งหยวนนั่นเองเนาะราคาขายออกอยู่ที่ สามพัน หนึ่งร้อยสี่สิบสามกีบต่อหนึ่งหยวนนั่นเองเนาะมื้อนี้ก็บวกขึ้นมาสองนั่นเองเนาะ อ่าสำหรับเงินหยวนไปแลกเป็นเงินบาทเนาะ อันนี้ฟังให้ดีนะทุกคนนะมันมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งบอกว่า เงินบาทมันจะแข่งขากับเงินหยวนนะทุกคนฟังให้ดีเด้อ เงินหยวนไปแลกเป็นเงินบาทเนาะหนึ่งหยวนนี่ประมาณอยู่สี่บาท เจ็ดสิบเอ็ดสตางค์เนาะก็คือว่าบ่ได้ห่างกันเท่าใดเนาะถือว่าอ่ามันก็ ซำนี้เนาะก็บ่ขึ้นบ่ลงเนาะสำหรับเงินหยวนเนาะเออบางคนที่ว่าเงินบาทแข็งค่ากับเงินหยวนน่ะอ่า เว้าผิดแล้วเนาะอันนี้เงิน อ่าเงินหยวนสิแพงกว่าเงินบาทอยู่บ่เท่าใดเองเนาะอ่าอันนี้ก็คืออธิบายเด้ออันนี้ก็คือเราบ่ได้ตอบโต้เนาะทุกคนเนาะ อ่ะก็มาอัปเดตประมาณนี้นะทุกคนนะคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามสองประธานไกสอนในทุกคนเด้อเฮาก็สิอ่าลงคลิปตลอดเนาะอัปเดตเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเงินก็มาพบกันเป็นประจำเนาะจันทร์ถึงศุกร์เวลาอ่าสี่โมงถึงห้าโมงนั่นเองเนาะก็อย่าลืมฝากกดติดตามกันไว้ด้วยเด้อทุกคนเด้อ เจอกันคลิปหน้าสบายดี